อย่างแมกมาลาวาเขาอ่ะใช้ดีเห็นผลร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ครับ
ผมใช้มาสี่ปี
ครับ
ผมไม่เคยผิดหวัง แล้วผลผลิตผลผลิตมันก็ดีอ่ะ เพราะว่าถ้าของไม่ดีอ่ะ ผมก็ไม่ใช้หรอกเราประหยัดยาเคมีได้เยอะจากเราต้องพ่นยาห้าวันสามวัน
ครับ
แต่เราห่างยาได้อะเราก็ประหยัดตรงนี้ เราไปซื้อยาตามร้านอ่ะ ยาเพลี้ยยาหนอนยาฆ่าแมลงอ่ะชุดหนึ่งอ่ะไม่ต่ำกว่าสองพันกว่าบาทสามพันแล้วถ้าเราพ่นห้าวันเจ็ดวันอย่างเงี้ย
อืม
เราลองมาทบทวนดูเราเสียค่าใช้จ่ายเยอะไงถ้าเราใช้แมกมาลาวาร่วมไปอ่ะจะรู้สึกว่าประหยัดประหยัดยาได้เยอะใบเราสมบูรณ์ตามที่เห็นเนี่ยครับเนี่ยถ้าใบดีแล้วอ่ะผมก็ห่าง
ครับ อืม ครับ
ห่างยาได้
ครับ
สิบวันสิบห้าวันก็ดูว่ามันไม่มีไม่มีแมลงมา
ใช่ เงียบเลย
กิน
ไม่มีเพลี้ยเลย
ครับลาวาเนี่ยมันสามารถพ่นสะสมอาหารได้ แล้วก็พ่นไปที่ใบที่กิ่ง แล้วช่วงที่ว่าออกดอกมาเนี่ย
ครับ
เขาจะช่วยให้ผลผลิตได้เยอะเลย ดอกออกเต็มต้นเลย
ครับ ครับ
เพราะผมใช้มาอย่างนี้เอง แล้วก็แนะนำเพื่อนๆที่ให้ใช้กันอ่ะ
ครับ
ได้ผลผลิตดี
ครับ
ตามที่ต้องการ เพราะว่า
คือของลุงก็ใช้ทุกช่วงเลย
ทุกช่วงเลย
ทำใบ ทำใบชุดใบหนึ่งชุดสองชุดสามเสร็จก็สะสมอาหารก็ยังใช้แมกมาลาวาอยู่
ครับ ครับ ถึงตัดลูกแล้วก็ยังใช้ก่อนตัดลูกก็ยังใช้
อ่า
เพราะว่าใช้ตลอดเลยมันดีกว่าลูกของเราเนี่ย
ครับ อ่า
ทุเรียนอ่ะของเราอ่ะ ลูกสวยแมกมาเนี่ยเขาทำให้ยาเราอ่ะ
ครับ
มีประสิทธิภาพไปเกาะอยู่ที่หนามทุเรียนของเราที่ลูกทุเรียนของเรา
ครับ
หนอนพวกเพลี้ยพวกหนอนเนี่ย ก็ไม่มายุ่ง
ครับ
กัดกินของเรา มันก็ดีตรงนี้ แล้วผลผลิตเราก็สวย
อืมครับ ครับ
เพราะว่าสวนที่ผมทำอ่ะ ทุเรียนตั้งยี่สิบตัน
ครับ
ไม่ไม่ได้เสียเลยนะ มีหนอนแทะอยู่สองลูกเอง เวลาเราตัดนะเนาะ
อืม
ก็บอกมาดู
ครับ
ไม่ได้โกหกกัน
ครับ ช่วงสะสมอาหารเนี่ย ที่กำลังจะทำดอกเนี่ย มันจำเป็นจะต้องผสมตัวอื่นเพิ่มไหม
ผมเองอ่ะ
ครับ
ผมใช้ลาวาอย่างเดียว
อ๋อ ลุงใช้ลาวาอย่างเดียว
ครับ แต่ว่าผมอ่ะพ่นผสมยาทิ้งอ่ะพันลิตร
ครับ
พันลิตร ผมจะใส่ลาวาไปอ่ะเอ่อหนึ่งกระปุกพอดีหนึ่งลิตร ใส่แมกมาสองร้อยห้าสิบซีซี
ครับ
ปกติลาวาผมจะใส่เข้มเลย
ลิตรหนึ่งเลย
ครับ ปกติว่าลิตรนึงอ่ะ เพราะลาวาเขาเป็นธาตุอาหารธาตุอาหารเขาครบถ้วนเนี่ย
แล้ว แล้วใส่ใส่เยอะแบบนี้ช่วงสะสมอาหารมันไม่แตกยอดอ่อนเลย
ที่เขาทำมา ไม่แตกช่วงที่ว่ามันแตกยอดอ่ะ มันอยู่กับว่าฤดูฝนตกชุก ช่วงเราทำใบเนี่ยเราก็ต้องใส่แบบไอ้พวกอะมิโนอะไรช่วยไปบ้างลาวาเนี่ยเขาเป็นธาตุอาหารแต่ทำให้ใบเราอ่ะใหญ่สมบูรณ์
ครับ
ใบดำใบเงา ใบมันเนี่ย
ครับ
แล้วก็เขาก็สะสมอาหารไว้ที่ยอดไปหาที่กิ่ง
ครับ
แล้วเวลาเราพ่นไปอ่ะ ผมพ่นเองอ่ะ ผมจะพ่นรอบนอก แล้วก็มาพ่นที่กิ่ง เเพื่อ
อืม
ให้เขาสะสมไว้
ครับ
ที่แขนง
ครับ
แล้วเวลาออกดอกมาเขาก็ออกดอกเต็มที่ของเขาอะ แล้วก็ติดดีอะผมใช้มาสี่ปี
อืม ครับ
ผมไม่เคยผิดหวัง ผมทำทุเรียนผมไม่เคยกักโศกกับใคร
ไม่กักเลย
ไม่เคยกักเลย
แล้วถึงเวลาดอกก็มาดีด้วย
มาดี
ครับ
แล้วก็ติดดีด้วย ก็ใครไม่เชื่อไปดูสวนที่ผมทำได้เลย
อืม ครับ
เพราะว่าสิบไร่ ดอกมาดีล้นทุกปี
ครับ